เดี๋ยวนี้เขาจะโปรโมทอย่างนี้แม่เห็นปะ
อืม
คือทำหัวข้อให้มันดูแบบคนต้องกดไปมันจะมีเม้นซึ่งไอ้เม้นพวกเนี้ยมันคือเม้นของมิจฉาชีพ
อือหือ
เข้ามาเม้นว่า จริงเราเคยได้จริงเธอ แล้วก็จะมีคนแบบเราอ่ะเป็น FC เนี่ยนะเคย พอเห็นพี่จ๊ะลงอ่ะเราก็เลยเชื่อเนี่ยเราก็เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้
โอ้ยแล้วมันรู้จักเลี่ยงภาษาด้วยนะ
มันเลี่ยงภาษาแม่เห็นยัง
เผยเล่น
เคยเล่น
จนได้ขับรถหรู
จนได้ขับรถหรู
นี่แหละ
แล้วก็หลอกให้คนเข้าไปกดใช่ป่ะ
นี่แล้วแพทเพิ่งล่าสุดหนักเลยเมื่อวาน FC นะส่งมาแชร์กันเยอะว่าแพทเห็นหรือยังแม่เห็นหรือยังแพทขึ้นแล้วแพทก็เห็นอะไร เขาบอกว่าเอารูป ครอบครัวเลยนะแพทพีเลส โปรโมทแล้วขึ้นหัวข้อใน TikTok ขึ้นหัวข้อว่า พีชานนท์ทำงานอะไรรวยมาจากไหนพอหัวข้ออย่างเงี้ยคนอยากรู้อยู่แล้วเอาพูดกันมาพอเห็นหัวข้อคนก็อยากรู้ว่า
ก็เข้าใจว่าเป็นข่าว
เพราะว่าเขาไม่เคย
ก็เลยกดเข้าไปดู
เขาอยู่ดีๆเขามาอยู่ในชีวิตในนี่
เออเออ
แล้วเธอเป็นใครเธอเฮ้ยแต่ก่อนทรงเธอไม่ใช่อย่างนี้ทรงเธอมันทรงเอเธอเป็นเด็กแว้นใช่ไหมหรือ
เออเออ อืม อืมอืม อืมอืมอืม
แล้วพอเรากดเข้าไปเราไปอ่านคอมเมนต์ทุกคนต้องอ่านคอมเมนต์อยู่แล้ว มันก็จะบอกว่านี่เขาได้จากเว็บนี้
อ๋อ
อืมก็คือจะไปตามในคอมเมนต์อีกที
เขาออกไม้ใหญ่เขาออกล็อตใหญ่
อ๋อ
นี่มีบางคนมาเมนว่าไหม ลุงเนี่ยอยู่หมู่บ้านเดียวกับแพท
อืม
ลุงเห็นการเติบโต
เออ
ลุง
เข้าใจละมันทำกันเป็นขบวนการ
อ
มันเป็นขบวนืเสร็จสิ่งที่เกิดขึ้น
มก็เข้าไปแบบคอมเมนต์
อืม
พอแล้วมันฉลาดมันบล็อก TikTok แพทกับพีเพื่อไม่ให้เข้าไปส่อง
อ๋อ
และ report
อืม
อ๋อ
แล้ว FC แพทเข้าไปเม้นมันบล็อกหมด
อ๋อ
อืม
แล้วลบคอมเมนต์เพราะฉะนั้นนะถ้าใครเห็นอยู่นะคะเราไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการพนันอยู่แล้วใครเห็น report cap ไว้เดี๋ยวแพทแจ้งความ
อืม
หนักเลยแล้วก็ มันจะลงให้น่าสนใจเนี่ยเห็นไหมไอ้คำค้นหามันก็น่าสนใจแล้วว่า
ใช่ใช่
พีชานนท์เป็นใคร
อืม
อืม
พีชานนท์ทำอะไรทำไมถึงมีฐานะ
อืมอืม
แล้วมีอีกนะแพทรวยมาจากไหนแม่หนูทำงานในวงการจะเตรียม30 ปีจ้ะ
<laughs>
คุณแม่หนูก็คือมีฐานะไม่ได้เลยหนูนั่งไลฟ์ขายของทุกวัน มันขึ้นว่า แพทรวยมาจากไหน ล่าสุดไปเอารูปบ้านใครมันไม่รู้อันนี้ตลกมาก
เออ เออเออ
เราก็นั่งคุยกันนะ
เป็นบ้านหลังที่พีซื้อให้แพทใช่ไหม
หลังที่สองเขาใช้คำนี้
เออหลังที่สอง
แล้วเป็นรูปบ้านหลังที่สองมูลค่า50 ล้าน
อืม
แล้วก็พอมันขึ้นปุ๊บคนก็แล้วมันเป็นข่าวช่วงนี้อยู่ด้วยว่า พีเพิ่งจะไปซื้อบ้านอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเสร็จเราก็นั่งคุยกันเนาะ เนี่ยทำไมมันลงอย่างนี้ไหนบ้าน
อืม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 
คุณเลสซิ่ง
คุณเลสมาแล้ว
เออเลย
ผู้ที่อยากรู้ทุกเรื่อง <laughs> เขาก็มาถึงไหนพ่อแม่ขอดูหน่อยบ้านอะไรพอให้ดูเนี่ยลูกเขาลง บ้านใครอ่ะ
<laughs>
อู้หลังใหญ่กว่าของเราเยอะเลย เลสหยุดลูกเลส
เออ เพราะว่าเอารูปไปลงเป็นครอบครัวแล้วก็มีบ้านด้วย
เด็กอยากเด็ก มีบ้านแล้วบอกว่าเป็นบ้านหลังที่สองซื้อหลังที่สองแล้ว
เฮ้ยเหนื่อย
อืม
คุณแม่หลังแรกหนูยังไม่อยู่ได้อยู่ยังไม่ได้ถึงไหน
เนาะ อืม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 
เนี่ยแล้วคนไม่รู้ว่า FC อ่ะ
อย่างนะอืม
เขาก็เหมือนเขาก็โหรือว่าที่มันซื้อบ้านได้
อืม
ไปหลงเชื่อก็โดนอีกไงแม่
อืมอืมอืม
ไม่ได้นะใครเจออย่างนี้นะต้องแจ้งกันกด report ได้กด
ใช่
report แล้วอย่าไปหลงเชื่อ
อืม
ไม่มีหรอกไอ้พวกที่จะมาทำอะไรแบบนี้แล้วก็การพนันมันไม่มีทางที่เราจะได้ไปตลอดหรอกไม่มีทาง
ไม่มีรวยทางลัด
ไม่เห็น
รวยทางลัด
อยู่มาตั้ง
พวกเราทำงานเหรอคะ
50
คะ
แล้วก็ไม่เคยถูกลอตเตอรี่ไม่เคยถูกหวยด้วยเรื่องของเรื่อง
เออ
เออ
เสี่ยงเดียวที่เคยเสี่ยงคือลอตเตอรี่
คือ ใช่ นั่นแหละ
ซื้อหมื่นได้ 2,000 นี่ก็ยิ้มแก้มจะจีกถึงรูหูแล้ว
ถือว่าชนะ
ถือว่าชนะ
อืม
เดี๋ยวไปต้องแจ้งแล้วเพราะว่ามันหนักมากแล้ว คือระบบ TikTok แม่ มันไม่แทบไม่ต้องยิง ad เลยนะ
อืม
พอหัวข้อมันน่าสนใจมีคนเข้าไปดูเยอะมันเด้งไม่หยุดมันจะเด้งหน้า
คนก็จะเข้าไปดู
feed ทุกคนเลยเพื่อนเพื่อนเราโดนหมด
เนี่ยคนมีสมองคิดอะไรแบบนี้ได้ไม่คิดในทางสุจริตนะก็น่าจะแบบ
ใช่ไหมแม่
ก็ถ้า
เก่งรวยแล้ว
ทำขนาดแบบว่าคอมเมนต์ไอคลิปออกมาได้ขนาดเนี้ยไปขายของก็รวยตายแล้ว
อืม ใช่ถ้าคิดเป็นระบบขนาดเนี้ย มีเป็นทีมเวิร์คขนาดนี้
มีเป็นทีมเวิร์กแล้วก็มาไล่เม้นกัน
มีคุณลุงบอกด้วยว่าอยู่บ้านอยู่ในซอยบ้านด้วย
เออ
แพท คุณอยากบ้านหลังไหนพูด
<laughs>
ใจอยากให้คุณพีเขาไปพิมพ์มันบล็อก
อ๋อ
พิมพ์ว่าบ้านหลังไหน
อ๋อ
จะไปเยือนซะหน่อย
ไม่ได้อีกไม่ได้อีก
อืม
ในซอยก็รู้จักกันหมดพูดมาเลยห่ลังไหนประตูบ้านสีอะไร
นี นี่นี่ อันนี้ผิดจุดละอันนี้ไม่ได้ละ
แล้วไม่ได้อยู่เป็นหมู่บ้านด้วยลุงผิดค่ะ
เออ เออ
แม่เข้าใจไหมหงุดหงิดน่ะ
อืม
แล้วตัดปั๊บแต่แหม
ตัดแต่ซะ
ไม่แต่ดีแล้วแต่ดีแล้วต้องแจ้งความต้องจัดการนะคะไม่ได้เดี๋ยวมีคนเป็นเหยื่อ
ต้องแจ้งความค่ะ ใช่
อืม